สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่คอกควายของพ่อการนะครับบ้านท่าโพชัยนะครับตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันนี้พ่อเพิ่นมีควายงามๆมาฝากพี่น้องนะครับ ว่าจะเป็นลูกสาวแก้วฟ้านะครับแล้วก็โคมแม่ลูกที่ว่าโคมแม่ใหญ่เลยนี่ครับสิมาเปิดในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวจังไดสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพ่อเพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาไหนแน่ นะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
พ่อการควายงามนะครับเนาะบ้านไหนครับพ่อ
วันพาผู้ใช้
บ้านท่าโพชัยนะครับผม
ตำบลบ้านเผาก็ก่อนละ
ตำบลบ้านพร้าวนะครับผมเคยมีมาเปิดรอบนึงแล้วนะครับผม
ครับครับแตะกอนสิว่าตะวันเผาวันหัน
อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านเข้าคือบ้านท่าโพชัยนะพ่อเนาะ
ครับอยากคุ้ม
ก็ติดกันครับบ้านพร้าวเลย
อยากคุ้มอยากคุ้ม
นะครับผมเดี๋ยวมีมื้อนี้มีอยู่สองคนแม่ลูกนะพ่อ
ครับสองคน
แล้วก็ อันนี้เป็นลูกสาว
แม่สาวน้อย
แก้วฟ้าสาวน้อยอยู่นะครับผม มีซื้อป่ะเนี่ยพ่อ
ที่ซื้อห้องข้าวหอม
น้องข้าวหอมนี่
ข้าวหอม
เป็นลูกของแก้วฟ้านะพ่อเนาะ
ครับ
มีใบเกิดนะครับผมมีใบเกิดแล้วพ่อ
มีครับมี
ไอขอเบิ้งใบเกิดก่อนนะพ่ออายุ
1 ปี 1 เดือน
1 ปี 1 เดือนนะครับผมแม่เขาในสายใดพ่อ
ควายอุทัยครับ
สายอุทัยสูงหลายพ่อ
สูง140 45นี่
45นะพ่อเนาะ
เป็นแม่อ่าง
แม่อ่างไงนะครับแต่ว่าส่งลูกออกมาเป็นได้แม่ นะครับผมก็ออก สีสวยเลยสีดอกเหล้านะพ่อเนาะ
ครับครับ
สีสวยเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นพ่อแก้วฟ้าควายเผือกนะครับผมนะครับ ผสม วันที่2คลอดกับปีนึงแล้วนะครับผม62นะครับผม คลอดเดือนอะไรพ่อประมาณเมษาบ่พฤษภาเดือน พบปีที่แล้ว
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เนาะเพราะว่าในใบกำหนดกับเมษา63นะครับก็ได้ปีนึง1 ปี 1 เดือนมาพ่อเนี่ย
ครับ1 ปี 1
แสดงว่าการคลอดประมาณพฤษภาเนาะครับพ่อเนาะ นะครับผม
ช่วงนั้นแหละช่วงพฤษภา
ครับผมนี่ครับน้ำเชื่อแก้วฟ้านะครับผมมีใบมีหลอดครบนะครับหลอดแก้วฟ้าของแท้นะครับผมลูกสาวแก้วฟ้าของแท้เลย นะครับผม น้องข้าวหอมมาพ่อ
ครับน้องข้าวหอม
น้องข้าวหอมปี 1 เดือนนะครับผมเอาให้พี่น้องเบิ้ง หน้าตาเบิ้งอัตลักษณ์กันก้อนนะครับนี่ ผู้ใดที่ว่ามองหานะครับควายงามสายพัฒนานะครับนี่น้องข้าวหอมนี่ครับเบิ้งหน้าเขาเปิดดี นะครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอนะครับอกบข้าวเด่น เบิ้งเล็บนะจิกดีเลยนะครับแข้งขานะครับ
เล็บมาบ่เพิ่น
ถุงเท้าขาว สวยนะครับยืนสง่านะครับนี่ ครับยืนสง่าแข้งเบิ้งโค้งสร้างเอาครับพี่น้องครับนี่ควาย สีใหญ่ไปนานแน่นอนนะครับนี่คอนี่ตันแต่น้อยเลยนะครับสำหรับน้องเขาหอมเฮานะครับสวยๆเบิ้งแข้งเบิ้งขาพี่น้องครับเบิ้งเอาครับนี่แข้งขาใหญ่อกเผาเด่น คอเป็นแผงนะครับขวัญดีป่ะพ่อ
คนดีครับคนดี
มีตรงไหนเนี่ยพ่อนี่ตรงนี้เนาะ
มี
อยู่ขวัญอยู่บนหลัง
ครับ
สองขวัญนะครับฝั่งนี้ก็มี
มี
อ่างนี่ออก ใหญ่แต่หน่อยเลยเนาะในแม่นี่
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงความใหญ่
เรื่อง ความใหญ่นะครับผม
ความใหญ่บ่ต้องห่วง
หน้าสวยเลยครับหน้าตาดี นะครับอัตลักษณ์นี่เด่นชัดเจน นะครับผมแผ่นหลังนี่ใหญ่
เดี๋ยว
กกหางนี่กกหางนี่เป็นฝ่ามือแต่หน่อยเลยนะครับเบิ้งพุ่มหางพี่น้องครับนี่
เอาหางงามเอาหางงาม
หางนี่สวยนะครับกกหางนี่ใหญ่บังมิดเลยนะครับ
เงี้ย ค่อยหางเงี้ย
นี่ครับนมสีเต้าเนื้อหนังสีชมพูสวยงาม
ค่อยหางเงี้ยงาม
นะครับผมสำหรับน้องเขาหอมเฮาลูกสาวแก้วฟ้านะครับมีใบเกิด นี่ครับหลักฐานชัดเจนนะครับเบื้องหน้าเขาหน้าตาเอาออกแดดหน่อยเหาะมาออกแดดช่วยให้พี่น้องเบิ้งใส่แดดเนี่ยมันอยู่ในโฮมมันก็อาจจะเป็นด่างหน่อยเบิ้งใส่แดดกันพี่น้องครับนี่ ลูกสาวแก้วฟ้าขวัญดีอยู่ครับขวัญเกี่ยวดีอยู่เกี่ยวงามดีอยู่
ผลงามผลงาม
ปีหนึ่งเดือนนะพ่อเนาะ
1 ปี 1 เดือน
สิเปิดไว้หลายไปเลยพ่อเนี่ย
185,000
185,000บ่พ่อ
ครับ
กัดต่อในนะพ่อเนาะ
ครับต่อคุยกันได้พวกนี้
ต่อคุยกันได้เพราะว่าเพื่อพี่น้องเห็นแล้วนะครับ
ราคาซื้อขายต้องมีการต้อนแล้ว
ครับผมถือตาถือชิโลครับน้องเขาหอมนะครับอยากเอาไป ดูแลไปพัฒนาต่อนะครับผมลูกสาวแก้วฟ้า นะครับเป็นสาวสวยเลยนะครับ เบิ้งโค้งสางแล้วใหญ่แน่นอนครับสาวแม่นี่ เพราะว่าแข้งขานี่ดีซะเหลือเกินนะครับ
ขาบึกเลยราคา
เนื้อหนังเต็มดีนะครับผม หนาสวยพร้อมเขาเปิดดีนะพ่อหัวโหนกหมอท้องเนี่ย
ครับ
หัวโหนกหมอท้องสวยนะครับพี่น้องครับนี่ สวยงามนะครับนี่ขวัญก็ดีครับขวัญใต้ตาตรงนี้ลงมานะครับผม ครับมีขวัญจับดีพร้อมนะครับอกเผานี่สวยงามนะครับ
โอ้ยข้าวงามคุยหน่อยเลย
หูพร้อมนะพ่อเนาะ
ครับถูกนิสัยดี
นิสัยดี
ขนาดผมก็ออกจากเมียมายังเป็นนิสัยกัน
คือบ่ตื่นบ่ยังพึ่งสวนเข้าบ่พ่อ
ครับผมก็สวนเข้าจะว่าจับบ่ได้
แต่ว่าก็ถือว่าคุณในระดับหนึ่ง
คุณ
เพราะว่าหันปกติสวนเข้านี่เขาใกล้ไว้แล้ว <laughs> ไอ
เดี๋ยวบ่ได้ แต่ว่าจับบ่ได้เรียบดังอยู่ของเรียบ
เอานี่ครับพี่น้องครับ185,000พอมันเปิดไว้นะครับสำหรับลูกสาวแก้วฟ้า ต่อรองราคาได้บอกเบอร์พี่น้องไหมนะพ่อ
081
081
974
974
3544
3544นะครับของพ่อกาดนะครับเนาะ
ครับพอกัน
บ้าน
บ้านเทาบ่ใช่บ้านหันคือเก่าหั่นละบ้านมันบ้านติดกัน
ครับบ้านหันบ้านท่าโพชัยเนาะบ้านติดกัน
ครับเพิ่นแยก
เพิ่นแยกบ้านออกมานะพ่อเนาะ
บ้านเพิ่นอยากมีผู้ใหญ่บ้านหลายคน
อ๋อ <laughs> ครับผมก็แยกบ้านออกมาเป็นบ้านท่าโพชัยนะครับอยู่ติดกันกับบ้านหันตำบลมะพร้าวพี่น้องครับ
ถ้าบ้านเฒ่าก็คือซ้ำฮอดบ้านเฒ่าบ่ใช่นั่นล่ะ
ครับผมก็โทรมาสอบถามต่อรองพูดคุยกันได้
มันนี่
นะครับผมเอาไปเขาคอกก็ได้พ่อย่างไปเขาคอกเลยก็ได้
ลงน้ำมาลง เดี๋ยวลงน้ำวะ
อ๋อที่ลงน้ำ
ลูกวะ
นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับเพิ่นกาเฮ็ดหน้าไปนะครับ
มาลูก
เล่นน้ำนะครับนี่อันนี้เคยมาถ่ายอยู่ <laughs> อยากไปหาหมูพ่อ
เราลงน้ำวันลงน้ำ
นี่ครับลูกสาวแก้วฟ้านี่185,000นะพ่อเนาะเปิดไว้เนาะ
ครับครับ
นี่ครับใบเกิดหลักฐานครบนะครับ
อนาคตไก่ค่อยหน่อยตัวนี้
ไป
อนาคตไก่
สูงไปหนาแน่นอน
สูงแน่นอน
<laughs> พ่อแม่กับพ่อใหญ่เนาะพ่อ
ตีไปรถ อันค่อยตัวนี้ ดันใส่รถ148ที่พ่อครับ
นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งในคอกกันวันนี้ ในเอาไว้ปล่อยไว้แล้วบ่พ่อเลย
โอ้ยผมยังหู
ในคอกนี่เป็นแม่ลูกบ่พ่อ เอาแม่ลูกคมใหญ่ก่อนเนาะ หรือคมไหน
พุ่มเล็กก็ได้
เอาคมใหญ่ก่อนนี่ครับนี่พี่น้องครับนี่มาเบิ่ง คมใหญ่กันก่อนเลยนะครับเป็น พามูลามาเอาพอเด้
พามุลาครับ
เขาพาเขาเบิ่งในนะพอจะได้แบบ ได้เห็นกันชัดเจนหน่อย นี่ครับ เป็นแม่นี่พามูลามานะครับผม ลูกสาวพ่อ
ครับลูกสาว ได้4 เดือน
4 เดือนแม่สูง วัดที่วัดกันเมื่อกี้ครับพ่อ
147
147นะครับผมสูงยาวนะครับแม่เนี่ยโครงสร้างใหญ่เลย
คันวัดดีๆก็148ผลแล้วจบเป็นซื้อกันเลย
นะครับผม แต่ว่าเอากับว่า147เนาะเพื่อพี่น้องไปวัด148ก็ขึ้นไปเลย
ครับ
แต่ว่าบุรุษแน่นอน147มาพ่อ
ครับ
147นี่บุรุษแน่นอนนะครับผม
ถ้าแต่รับเม็ดมัวทอกัน
<laughs> นะครับแต่ผมก็ไม่ตั้งอยู่ครับเมื่อกี้ก็ได้147นี่แหละครับผมร้อย บุรุษนะครับ147พอใหญ่เลยครับมาเบิ้งตัวจริงกันได้นะครับสำหรับแม่ลูกคมนี่ลูกใดเลยนะพ่อลูกสาว
ลูกสอง
ลูกสองในท้องผสมไปยังบ่
ยังครับมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วได้ฉีดยาบำรุงหาพยาธิเม็ดเลือดให้อยู่
ก็ให้พี่น้องเพื่อว่ามองหาแม่พันธุ์ใหญ่ๆไปพัฒนาเอาเนาะ
เพราะ ติดต่อนำเสียไอ้เบิกเงินอุทัยไว้แล้วบอกหมอไว้แล้ว
อ๋อคันว่าพี่น้องยังบ่มา เบิ่งอย่างเดียวครับมันคืนอีกรอบหน้าพ่ออีกผสมเลยบ่พ่อเด้
ครับผสมว่าบอกหมอเขาไว้แล้ว
อ๋อเอาเงินอุทัยมาใส่เตี้ย
บอกหมอเขา
ลูกสาวอันนี้ลูกสาวของพ่อ มี
พ่อไปเป็นข้วยสายพิโลกไหม
ชัดเจนบ่ สายพิษณุโลก
สายพิษณุโลก
ไอพ่อนี่ทางพิษณุโลกนะพ่อเนาะ
ครับครับ
แข้งขาดีอยู่นะครับผม ก็ นี่ครับพาไทยมาแล้วครับเบิ้งเอานะครับนี่โครงสร้างใหญ่
ลูกคนปั่นนกเป็ดปานเหรอ
<laughs> นี่ครับผมดื้อกำลังดื้อครับกำลังดื้อสำเนียงกำลังดื้อกินนมเก่งนะเมื่อกี้ออกมาในดูดนมเนี่ยโอ้บ่ต้องห่วงครับน้ำนมนี่
จังมัน เที่ยละสามเที่ยสี่เที่ย
พลังน้ำนมของแม่นี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับผม เบิ้งเอานะครับนี่โครงสร้างนะครับลำตัวยาวใหญ่นะครับผู้ใดที่ว่ามองหาแม่พันธุ์ใหญ่ๆไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับเอาพอ ไทยงามมาใส่นี่ก็สีพัฒนาได้ไกลนะพอเนาะ
ครับ
เพราะว่าโครงสร้างนี่ใหญ่อยู่แล้วเบิ้งลูกทรงลูกมานะครับผม
ผิดหวังเลย
แข้งขานะครับแข้งขาใหญ่เลยลูกสาวนะครับ
ขวนงามเลย ห้วยกว่านี่ขวนงามงาม
ใส่พ่อ
ขวนโคขวนโคคูหนาโคอยู่นอก
ขวนคู่นา ขวนคู่
นี่ก็คู
เจ้าเสียดข้าเล็บมือนี่ติจ้า
เอาไปรอดไม่ยังหรอก
<laughs> นี่ครับอบเผานี่ใหญ่ อาจุงไปหุ่นพ่อจุงย่างหุ่นให้เบิ้งลำตัวกันเบิ้งขวนกัน
เอา มาลูกมา
นี่ครับขวนดีอยู่นะครับผมเพราะว่า ทรงลูกมาเนี่ยขวนชัดเจนลูกสาวนี่ขวนชัดเจนเลยนะครับขวนดี
งามพักลูก
บันท้ายนี่ ใหญ่มุนงามดี สิเปิดไลฟ์ในพ่อครบเลยพ่อ
เปิดไว้300,000
300,000บ่พ่อ
ครับ
ต่อรองกันได้นะพ่อเนาะ
ต่อรองกันได้
ก็คือโคมแม่ลูกลูกสาวไว้4 เดือน
ไม่4 เดือน
แม่สูง147นะครับผม
47บวก
147บวกเลยแหละครับบรุษแน่นอนครับ147นะครับ300,000เพียงๆนะครับก็ต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้ นะครับผมผู้ใดสนใจมองหาแม่พันธุ์ใหญ่ๆแล้วก็ลูกสาวนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กันต่อนะครับมาโทรมาคุยต่อรองพูดคุยกับพ่อการได้เลย
อะไร
นะครับพ่อเพิ่นเปิดโคมแม่ลูกแม่ใหญ่นี่147ไว้ลูกสาวไว้300,000เพียงต่อรองราคาได้บอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงพ่อ
081
ครับ
974
ครับ
3544
ของพ่อการนะครับบ้านท่าโพชัยนะครับตำบลบ้านพร้าว
ผลงามครับ
อำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับเบิ่งเอาครับนี่ขวัญจับคู่เล่นพ่อ
ครับ
ขวัญดีนะครับ
วันเน็บดอกไม้ก็คู่กัน
ทัดดอกไม้ก็มีพ่อ
นี่
เอานี่ครับบัดนี้คันเฮาเอาพองามๆมาใส่ก็
เรียกเอา
สิเอาพัฒนาออกมาก็สิได้ทางพ่อทางแม่ก็สิสูงใหญ่
มาคอไหนมาคอไหนเรียกเอา
นะครับผมผู้ใดว่าสนใจ
อันว่าได้ขายเดี๋ยวใส่เงินอุทัยไว้ให้เพราะน้ำเสียจองไว้แล้ว
ครับผม คันยังบ่มีพี่น้องมาเอาก็สิผสมเงินไทยไว้นะพ่อเนาะ
ครับเพราะ
ก็รอติดตามกันไปครับรอติดตามกันเบิ่งนะครับเพื่อพี่น้อง
น้ำเสียเงินอุทัยบวกเอาไว้แล้วหมอเขาก็จะซ่อมที่เอามาใส่ให้แล้ว
ครับ เพื่อพี่น้องเพิ่นเห็นเราเพิ่นมักเพิ่นก็สิมาเอา
เพราะว่าบำรุงฉีดยาบำรุงกับยาฆ่าพยาธิได้อยู่ได้บ่ได้ใส่มันขึ้นมันก้อนฉีดยาอยู่
ครับครับ เอาบ่แน่แล้วพ่อพี่น้องเพิ่นเห็นเราเพิ่นอาจสิมาเอาไปเรียกพ่อเองเนาะ
เรียกพ่ออย่างครับมัก
ก็มาคุยกันมาคุยราคากันได้มาต่อกันได้มาเบิ่งตัวจริงกันได้
ครับครับคันบ่มักเงินอุทัยก็ค่อยเป็นผู้ใดเพิ่นสิเป็นเจ้าของไหมก็ค่อยเพิ่นเอาไปใส่เอาไหม
ครับผมเอาผู้ใด
หัวหมอท้องหัวหมอท้องงามครับ
ครับอัตลักษณ์ได้อยู่นะพ่อเนาะมาทางกลับมา50-50แล้วเนี่ยเบิ่งโครงสร้างเบิ่งอัตลักษณ์กันกะ คือพามา50-50แล้วนะครับสิออกมาทางไทยเนี่ยนะครับเพราะถุงเท้าขาวก็มีแล้วนะครับ
ออกขาวแล้ว
ถุงเท้า ออกขาวแล้วนะครับผม มีถุงเท้าออกขาวแล้วนะครับสวยงามนะครับสำหรับโคมนี่ สูงใหญ่ยาวนะครับมาเบิ่งตัวจริงกันได้
นิสัยดี นิสัยโง่ซ้ำ
ครับผม <laughs> เชื่องนะพอเนาะ
อย่าง
เชื่องดีขนาดนะครับ
เขาใกล้หูค่อยอันนี้ค่อยเท่านี้
ปกติควายใหญ่สิเขาใกล้ไว้ให้ผม <laughs> ครับผม
ย่านมันสิ เมื่อไปซื้อของเขาก็
นะ
ว่าค่าเขาใกล้แล้ว
แต่พอมายุ่มเฮาแล้วเชื่องขนาดนั้นพอ
เขาไปจับรถเขาไปจับรถโง่คือยังตัว โง่คือเขาว่าอีหลี
นี่ครับเพิ่งหัวนานี่เป็นทางไทยเลยนะครับนี่หัวโหนกหมอทองเนี่ยขวนคู่นะ อัตลักษณ์
เขาอุ้มบัตร
ครับ
ตกซ่อนไง
อันนี้เขาเอิ้นเขาอย่างพอ
ตกซ่อนไงเนี่ย
เขาตกซ่อนใหญ่นะพอเนาะ
ครับเขางามขาย
เอา สวยๆนะครับมาเบิ้งตัวจริงกันได้นะครับ300,000นะครับโคมนี่ เดี๋ยวไปเบิ้งอีกโคมนึงพอพาพี่น้องเบิ้งอีกโคมนึงนะครับผม เอามาเบิ้งโคมที่สองกันนะครับผมอันนี้เป็นแม่ลูกกันนะพอเนาะ
ครับ
อันลูกสาวตัวน้อยเห็นว่าพ่อน่ะ
ตัวน้อยท้องแรกท้องแรก
สาวท้องแรกบ่เนี่ย
สาวท้องแรก
มีซื้อบ่เนี่ยพ่อ
คือว่า แม่ เยี่ยนยก
แม่ยก แม่ยกนี่เล่ากอมากเลยพ่อนี่
ลูกเจ้า500,000
เป็นลูกเจ้า500,000
ครับ
ไอ้ลูกแรกเป็นของใครครับ
ของไอ้บะไอ้ เพชรอันนั้น
เพชรอันนั้น
ลูกเพชรอันนั้น
มีใบเกิดอยู่เนาะ
ครับครับ
เป็นเมื่อกี้ก็เป็นเพชรลำพูนบ่พ่อ
เมื่อกี้เพชรลำพู
ตัวมือเป็นเพชรอันนั้นแล้ว
เพชรอันนั้น
นะครับผมสูงความสูงในหลายไม่ได้พ่อนี่
อ๋อ143
143นะครับผมสำหรับแม่นี่เป็นสาวท้องแรกโอ้เป็นสาวลูกแรกนะครับแม่สาวลูกแรก
คันผู้ใดเพิ่นสนใจเพิ่นมาวัดเอาไหม
ครับผมแต่บุรุษแน่นอนนะครับ143บุรุษนะครับนี่ เบิ้งโครงสร้างเบิ้งลำตัว
ครับเพิ่นซื้อเพิ่นมาวัดเอาไหม
ใหญ่ยาวนะครับ แม่นี่ใหญ่ยาวนะครับ อันนี้เขาเบิ้งหน้าเขาก้อนนะครับ อันนี้เขาเอิ้นเขายังพ่อ หน้าเขา
มันเป็นเขาอย่างไรเขา
ขั้นซ้อนน้อยบ่ เขาอย่างพ่อ
มันจะเป็นค่อยเขาอุ้มบาดเหรอ
อุ้มบาทเนาะพ่อเนาะ
มันหนังยังน้อยเขามันหลาย
เอาพี่น้องเบิ้งโครงสร้างนี่หมอลูกสาวในลูกสาวเพชรนั่นนะครับนี่
อันนั้น
จักเดือนแล้วพ่อเดือนกว่าแล้วติ
ได้เดือนกว่า
เนี่ยเบิ้งอ่องข้อสามอ่องแตกโบสามอ่องผูกโบนะครับผม เบิ้งเล็บเบิ้งแข้งขากันนะครับ แข้งขา ใหญ่โครงสร้างนะครับหนาแม่นี่หนานะครับลำตัวยาวข้อตันดี นี่ครับ ลูกสาว
สวยขนสวยขน
มีขวัญได้จับในพอเกี้ยวเบิดเลยบ่เกี้ยวตรงนี้สาม
ครับครับขน
เกี้ยวขวัญ
เลื่อนยังล่ะขนข้างจ้อง
กั้งจ้องที่บ้านอยู่ตรงขาหนาเนาะพอเนาะแผ่นหลังตรงขาหนาตรงซื้อขาหนาเนี่ย
ครับ ผู้เฒ่าโบราณมันว่าขนข้างจ้องขนหมอนอิงนะมันอยู่นี่ก็มี
เอาสวยงามขวัญจับดีอ่างดีแม่นี่ มึงครับอ่างลำตัวยาวหนังหนาเลยนะครับ นี่คงเปลี่ยนแม่พันธุ์ที่แข็งแรงมากๆนะครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ
เรื่องครับ
เบิ่งเอานะครับพี่น้องครับนี่เต็มนะครับ ลูกวัย1 เดือนลูกสาวนะครับนี่ลูกเป็นลูกแรกครับ
มา
นี่ครับความ นี่ลูกสาวสวยเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นลูกสาวแก้วฟ้านะครับนี่ตัวนี้เป็นลูกสาวแก้วฟ้ายังไงนี่ ไปกำลังดื้อกำลังดื้อว่ายังพ่อเบิ้งแม่
แม่
เบิ้งแม่ก็เอานะครับนี่เอา
ลูกเห็นพอดีเรียน
ครับผมลูกนี่กำลังดื้อเล่นไปเล่นมานะครับลูกสวยๆนะครับนี่ให้พี่น้องมาเบิ้งตัวจริงอยู่หน้าข้อกันขวัญสวยเลยลูกนะครับขวัญเกี้ยวนาขวัญเกี้ยวโอ้สวยครับได้ขวัญได้แม่แล้วครับนี่
สูงไกลพ่อเม็ดนั่นได้เดือน
นี่ครับทรงลูกมาไม่ต้องห่วงนะพ่อเนาะ นี่ครับแม่ใหญ่ๆพ่อใหญ่ทรงลูกมานี่ทรงลูกมาดี
แม่กับเขาเกี่ยวคู่แรก
เพราะว่าไอ้เป็นลูกแรกอยู่
ครับครับ
แต่ยังสิสูงขึ้นอีกอยู่หรอกพ่อเนาะ
สูง
สูงขึ้นอีกอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งได้ลูกแรกนะครับนี่ แม่นี่โครงสร้างใหญ่เลยครับมาเบิ่งตัวจริงกันได้สิเปิดเท่าไหร่พ่อนี่แม่ลูกนี่
ผมนี่เปิดไว้350,000
350,000กะต่อรองราคาได้พอเนาะ
ครับราคาคุยต่อรอง
มาเบิ่งหน้าคอก่อนเบิ่งตัวจริงกันได้สำหรับราคาแบบนี้นะครับ
ก่อน มันสมเท่าไหร่ก็
ครับมาคุยกันในคอกนะพ่อเนาะมาคุยกันอยู่คอกกันเพราะว่า ราคานี่ก็ต้องมาเบิ่งตัวจริงกันแหล้วครับผมนะครับสูง143นี่บ่หลุดนะครับมาวัดกันไปก็ได้นะครับผม แม่ใหญ่นี่ครับนี่พ่อเพิ่นเปิดเขาไม่รู้ลูกสาวอัน ไอ้350,000นะพ่อเนาะต่อรองราคากันได้มาเบิ่งกันหน้าข้อกันเมื่อนี้นะครับมีสองโคมแล้วก็ลูกสาวแก้วฟ้า นะครับที่พ่อเพิ่นเปิดแบงค์ในมื้อนี้นะครับผมให้พี่น้องไปที่ว่ามองหาแม่พันธุ์นะครับแม่บล็อกอยู่นะครับผมนี่แม่นี่ก็เป็นไปยืนบล็อกได้สบายเลยนะครับสำหรับโครงสร้างแบบนี้ นะครับผม นะครับมื้อนี้มีอยู่3โคมนะครับว่าจะเป็น ลูกสาวแก้วฟ้านะครับ185,000นะครับลูกสาวแก้วฟ้าไอ้ไงเนี่ย
ย่างโซ่ด้วยบ่
ครับยางเอายางสู้นะครับนี่มีแต่ งามนะครับมาเบิ้งเอาครับให้พี่น้องมาเบิ้งเอา นะครับมีแต่งามเลยนะครับผมบ่ว่าจะเป็น
ไปยังไง
<laughs> กำลังดื้อนะไปเล่นป้าเขากันในลูกสาวแก้ฟ้า185,000นะพ่อเนาะแล้วก็โคมไม่ลูกไอ้ มูลาพามูลาเท่าไหร่ก็พอ
สาม
300,000เพียงแล้วก็ปิดท้ายด้วยแม่350,000นะครับเอามาเบิ้งกันมาคุยราคากันได้ทุกตัวเอาปล่อยไปรถพ่อไปเขาคอกไปรถพ่อ นะครับผม นี่ครับลูกสาวแก้ฟ้าสวยเลย นะครับผมเอาสนใจตัวใดก็ของเขามาเยี่ยมชมอยู่หน้าคอกกันได้นะครับโทรมาพูดคุยกับพ่อการได้เลยนะครับอยู่บ้าน ยังก็พ่อ บ้านท่าโพชัยตำบลบ้านพร้าวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ มาเบิงมาเยี่ยมชมอยู่ในคอกกันนะครับมีแต่ใหญ่ๆงามๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับคันมีความงามราคาดีกับสิพาพี่น้องเบิง มารับชมกันอย่างเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องชาพาเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ